นักร้องดังชีวิตเปลี่ยนจากไม่มีเงินร้องเพลงเดียวดังเป็นพลุแตก เป็นนักร้องลูกทุ่งคนดังที่ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ สำหรับกานต์ ทัศนะเจ้าของเพลงคาถาขุนแผนที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ควงแพมมี่ไทบ้านนางเอกสัปเหร่อมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆในชีวิตซึ่งบางช่วงในรายการเจ้าตัวยังเผยถึงเพลงคาถาขุนแผนด้วยว่า มีเหตุการณ์ที่เกือบทำให้กานต์ไม่ได้ร้องเพลงนี้แล้วแพมมี่เกือบไม่ได้เป็นนางเอกแปดร้อยล้านแล้วการเป็นช่วงโควิดการเงินการงานมันไม่เข้ามาเราไม่มีเงินที่จะไปต่อ เพราะว่าเงินที่เรามีมันใช้เดี๋ยวก็หมดไปเรื่อยๆตัวแม่ผมเองก็ใกล้เกษียณแล้วเรามีความเป็นห่วงแม่ แล้วเขาก็อยู่กับแม่แล้วก็น้องแล้วผมอยู่กับแม่สองคนเราต่างก็มีแม่เหมือนกันเราก็เลยหาทางออกกันแพมมี่บอกว่าจะไปทำงานที่เมืองนอกไปร้องเพลงสักพักเพื่อเก็บเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวส่วนผมเขียนเพลงแต่ตอนนั้นผมขายเพลงไม่ได้เลยตอนนั้นเห็นว่านั่งคุยแล้วร้องไห้ การใช่ครับนั่งคุยในรถตอนที่ไปอัดคาถาขุนแผนแพมมี่ ตอนนั้นกำลังจะไปอัดเพลงใหม่หนูวันนั้นไม่ได้จะไปอัดคาถาขุนแผนวันนั้นเราไม่มีทุนเพราะว่าเวลาอัดเพลงมันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมคะ วันนั้นนั่งไปกับพี่เขาที่อยู่ห้องอัดเขาบอกว่าเอามาให้พี่แค่พันเดียวก็ได้เดี๋ยวพี่ทำให้แล้วมีน้องอีกสองคนที่เรียนด้วยกันเขามาช่วยถ่ายให้เห็นบอกว่าตอนแรกใช้มือถือถ่ายการครับแพมมี่ตอนแรกใช้มือถืออัดเพลงเสียงมันแตกไม่ค่อยเพราะแล้วคราวนี้พี่เขามาฟังเขาบอกว่ามันไม่ได้การด้วยความที่หนึ่ง เราไม่มีงบครับแพมมี่แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเพลงมันจะดังหรือเปล่าการตอนนั้นมันเริ่มมีกระแสแหละพระอาจารย์แจ้ท่านเริ่มอาบน้ำมนต์แต่ตอนนั้นมันออกมาเป็นเวอร์ชันคู่ตั้งใจทำถวายทีนี้เราอยากทำเป็นการเล่าเรื่องราวเดี่ยวๆของเราแต่ด้วยความที่เราไม่มีงบพูดตามตรงเลยว่าผมเป็นคนขี้งกมากเราก็เลยแบบอัดโทรศัพท์ก็ได้เสียงก็น่าจะเหมือนกันแหละแล้วเขาก็มาสร้างความมั่นใจให้เราแหละว่ามันมาแน่ๆเพราะใน TikTok มันกำลังมาพอปล่อยกระแสเป็นยังไงการ ปัญหาพอมันอัดเพลงมาแล้วทีนี้ทีมถ่ายเลยได้รุ่นน้องของเขามาช่วยถ่ายแพมมี่ใช้กล้องหนูที่มีอยู่แล้วถ่ายแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำน้องๆการใช่เลยออกมาเป็นคาถาขุนแผนเวอร์ชั่นเก้าสิบเอ็ดล้านวิวแพมมี่คือมาวันเดียวสองล้านวิวคนอื่นเขาแต่งแนวความรักทำไมเราไปแนวเกจิอาจารย์การคือก่อนที่จะเกิดเพลงคาถาขุนแผนมีเหตุการณ์หนึ่งแพมมี่ทำโทรศัพท์ตกถังขยะแล้วก็ต้องไปตามเก็บที่อ่อนนุชเป็นโรงขยะกองใหญ่มากและโทรศัพท์มันอยู่ในกองนั้น แล้วเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกมายากมากเพราะมันต้องแยกทีละชิ้นทีนี้โทรศัพท์มันติดติดดับดับๆเพราะโดนน้ำขยะมันเปียกอันนี้เป็นความเชื่อนะผมขอกับหลวงปู่กวย ซึ่งก่อนขอไปเจอคนงานพม่าเขามาช่วยหา ผมเดินไปอีกฝั่งที่เขาหาฝั่งโทรศัพท์นั่นแหละ ผมท่องหลวงปู่กวย ขอท่านนะเวลานั้นตีห้าจะหกโมงแล้ว มันเช้าแล้วเรายังไม่ได้นอนเลย หลวงพ่อถ้าผมหาเจอนะ ผมตื่นเดี๋ยวผมไปหาเลย หลังจากวันนั้นเรารักษาสัจจะกับหลวงพ่อ ตื่นมาประมาณเที่ยงนอนไม่กี่ชั่วโมง ไปหาหลวงพ่อที่จังหวัดชัยนาท แพมมี่เพลงดังค่ะ เรื่องเพลงได้ขอท่านด้วยไหม การขอแค่ ห้าสิบ ล้าน จะไปจัดงานคอนเสิร์ตให้ท่าน แพมมี่ ภายใน สอง เดือนแล้วก็ ห้าสิบ ล้าน ภายใน สอง เดือนจริงๆ การ แล้ววันนี้วันเกิดท่าน คือเพลงนี้มันพลิกชีวิต หลังจากที่เราไม่มีเงินกัน มันกลายเป็นว่าเราพออยู่ พอกิน มีเงินเลี้ยงครอบครัวจนถึงวันนี้